มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตพริกค่ะพี่น้อง มีเวลาแล้วค่ะที่นี่ <laughs> วันหยุด วันหยุดก็หายใจได้ เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์เนาะพี่น้องค่ะ บ่มีเวลาดูแลบักพริกเลย มาเบิ่งว่าการติดดอกออกผลใหม่ของเฮา อันนี้พริกยอดใหม่เด้อค่ะ ที่แทงขึ้นมาใหม่ หลังจากที่บุ๋มฉีดน้ำมันหอมระเหยไปครั้งก่อนนี่ที่ว่าเพลี้ยไฟลงเนาะค่ะ มาเบิ่ง เดี๋ยวอัปเดตต้นนี้ให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะ ยอดใหม่ พอเขาแตกยอดใหม่มาเนาะค่ะ นี่บุ๋มก็บ่ได้อยู่เนาะ เบิ่ง เป็นอีกแล้ว นี่ล่ะ แต่ว่าบุ๋มฉีดน้ำมันละเด้อค่ะ ต้นนี้ ฉีดน้ำมันหอมระเหย น้ำมันบุ๋มก็เอาผสมกับอันน้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว น้ำหมาก น้ำอิหยัง น้ำหมวกแหม บุ๋มเอิ้นน้ำหมวกค่ะ น้ำซาวข้าวนี่แหมค่ะ นี่ กับน้ำมัน เดี๋ยวบุ๋มจะได้ไปหาซื้อน้ำมันหอม น้ำมันตะไคร้แหมค่ะพี่น้อง น้ำมันตะไคร้ น้ำมันลาเวนเดอร์ อิหยังนี่ล่ะ เดี๋ยวเอามาผสมแล้วก็ฉีดเนาะ บ้านเฮาผู้ใดมีวิธีอิหยังก็ใส่ มีน้ำส้มสายชูก็ฉีดเข้าไปค่ะ ก็เด็ดไปนำค่ะ ถ้าเกิดอาการแบบนี้นี่คืออาการระยะ 2 ถ้าระยะแรกมันจะเป็นแบบใด มันจะเป็นแบบนี้น้อยๆ จั่งซี้ค่ะนี่ เนี่ยสังเกตเบิ่งเลยนี่ เป็นน้อยๆ แบบนี้ ใบกำลังจะม้วน พอใบลักษณะแบบนี้เฮาสามารถแก้ได้ค่ะ แก้ได้ เบิ่งใต้ใบ สังเกตเบิ่ง คันบุ๋มปลูกอยู่ประมาณ 20 กว่าต้นเนาะ 20 25 ต้น เนี่ย คันมีถึงหนึ่งถึงสองสามต้นนี่ ให้เฮารีบกำจัดเลยค่ะ รีบกำจัด มันจะมีต้นหนึ่งที่อาการแย่มาก เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวบุ๋มฉีดปุ๊บ พอเขาโดนกินแล้วเนาะค่ะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอาการยังบ่หนักคัก บุ๋มจะเด็ดออกแบบนี้ค่ะ เด็ดออกไปเลยค่ะ นี่ บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปแล้วเนาะ บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปแล้ว บุ๋มก็จะเด็ด เพราะเขาแตกขึ้นมา ช่วงนี้บุ๋มบ่มีเวลาดูแลเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็มาฉีด เดี๋ยวต่อไปบุ๋มเลิกงานมายามมื้อแลงทุกแลงเลยล่ะ หลังจากเลิกงานบุ๋มจะมาฉีดไว้ เพราะว่าช่วงนี้ที่เขาติดดอกมาใหม่นี่ ให้ดอกใหม่ได้นี่ค่ะ นี่ดอกเก่าเขา ที่เขาชะงักการเจริญเติบโตไปค่ะ ดอกผลเก่านี่ เฮาก็เด็ดมาพุ้น บุ๋มเด็ดมาตั้งแต่พุ้นเลยค่ะ เด็ดมา เด็ดมา เขาก็แตกขึ้นมาทางพี้ แตกยอดใหม่ ให้ตาดอกใหม่ก็มาลงอีกแล้ว เนี่ย มาทางนี้ นี่ จั่งซี้ นี่คืออาการบ่หนักนี่ เด็ดออกไปเลยค่ะ บางทีเขาอาจจะยังเหลือตัวน้อยๆ อยู่ด้านล่างแบบนี้ นี่แหละค่ะ วิธีสังเกตของบุ๋ม บักพริก บางคนเพิ่นก็สิว่าถ้าปลูกเป็นไร่สิมานั่งเบิ่งเทื่อละต้น บ่อยู่ดอกค่ะ มันการันตีได้เลยว่าคันสิมานั่งเฮ็ดแบบนี้คือบุ๋มน่ะ เอาบ่อยู่แน่นอน ถ้าเกิดปลูกเป็นไร่นะ เพราะว่าเพิ่นปลูกในการค้าเนาะ อันนี้บุ๋มปลูกกิน บุ๋มปลูกกิน บุ๋มก็ดูแลไปคือต้นไม้ดอกไม้นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันผันได้กินนำเนาะ บุ๋มก็ดูแลเหมือนต้นไม้ดอกไม้ ดอกไม้ประดับเฮานี่ล่ะ นี่ก็นั่งเบิ่งดูแลเทื่อละต้น เพราะว่าบุ๋มปลูกบ่หลาย นู่น บุ๋มปลูกบ่หลาย บุ๋มก็พอเบิ่งได้อยู่ ก็พอได้เบิ่งได้แยงค่ะ ยามว่างๆ พอได้เข้าสวนนี่ มันจะแตกกิ่งหม่องนี้ขึ้นมา ใบหม่องนี้ก็เด็ดออกไปก่อนนี่ เห็นบ่ อาการเริ่มต้นเป็นแบบนี้ ฉีดด้านบนนำ ฉีดด้านล่าง จับกิ่งแบบนี้ ฉีด จะฉีด ฉีดไว้เป็นน้ำมัน พอมันน้ำมัน พอมันแห้งสนิทแล้วมันก็จะเคลือบใต้ใบเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาก็ผสมน้ำให้มันเจือจางเนาะ มันปกติบุ๋มก็ผสมน้ำเปล่านั่นล่ะ เพราะว่าน้ำอันนี้บุ๋มนึ่งก็กินข้าวเหนียว บุ๋มก็เลยเอามาใส่นำจั่งซี้นะค่ะ เอามาใส่ ก็บำรุงฟื้นฟูไปในโตไปนำพร้อม บำรุงทางใบ บางทีถ้าเฮาผสมน้ำมันหลายๆ มันก็จะเคลือบปากใบพืช ปากใบพืชเฮาก็สิบ่ได้รับออกซิเจนเนาะ มันก็จะเหลืองตายได้ค่ะ ฉีดในช่วงแลงๆ ตะเว็นตกดินแล้วนี่ ปากใบพืชปิดแล้วนี่ ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลย นี่มันก็หน่วยเก่ามัน หน่วยเก่ามันขึ้นมา พอหน่วยเก่าขึ้นมาเพลี้ยลง มันก็ชะงักการเจริญเติบโตแบบนี้ไปเลยค่ะ บ่มีดอก บ่มีหยังจั่งซี้ เนี่ย ถ้าบ่มีดอกจั่งซี้ เขาบ่ออกอีกละค่ะ เขาจะสร้างยอดสร้างกิ่งขึ้นมาใหม่แบบนี้ นี่ สร้างยอดสร้างกิ่งขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สิเป็นหยิกๆ จั่งซี้ นี่อาการยังบ่หนัก นี่อันนี้ที่เฮาแก้ไปค่ะ นี่ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง นี่ที่เฮาแก้ไป เฮาแก้แล้วบ่แม่นใบเขาจะหายเด้อค่ะ คือใบแก่เขาก็จะสลัดเหลืองถิ่มไปเลย คือมันจะชะงักการเจริญเติบโตไปเลย มันบ่ที่สามารถที่จะสังเคราะห์ได้ค่ะ จะบ่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้ นี่ เด็ดถิ่มไปเลยค่ะ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่นี่ เขาก็สิแตกตาดอกขึ้นมาจั่งซี้ เขาสิออกเหลืองๆ ด้านๆ ดอกค่ะ เหลืองๆ ด้านๆ บางหม่องได้ใบก็สิเป็นก้านดำๆ ก้านดำๆ ก้านดอกดำๆ จั่งซี้นะ นี่ถ้าเฮาเบิ่งทัน แก้อาการทัน มันก็ยังเอากลับขึ้นมาได้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่อาการหนักมาก บุ๋มจอบอยู่นี่ ต้นเบิ่งต้นนี่ เนี่ย นี่แก่ไปแล้วก็เด็ดไปนำเลยค่ะ มันจะเหลือง มันโดนกินแล้วมันก็จะเหลือง เหลืองเป็นแบบนี้ เห็นบ่ เป็นเหลืองๆ ดำๆ แบบนี้ค่ะ ออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ จะเป็นแบบนี้ นี่คือลักษณะเพลี้ยไฟเด้อค่ะเด้อ เนี่ย เด็ดออกไปเลยค่ะ บ่ต้องเสียดาย ถ้าเสียดายบ่ได้กินเด้ นี่ เด็ดออกไปเลย เป็นแบบนี้ เนี่ย เขาแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ รอให้เขาแตกขึ้นมา เขาแตกขึ้นมาเบิ่งว่าเขาจะจับบ่ มันก็สิมาพรมน้ำมันไว้ ฉีดน้ำมันไว้ค่ะ เบิ่งทางนี่ เด็ดออกใบแก่ๆ นี่ มักแท้เด้นี่ เป็นโรคผีบ้ามักเด็ดใบบักพริกเด้บุ๋ม นี่จั่งซี้ นี่คือถืกกินแล้วนี่ มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ เป็นน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ บางทีมันอาจจะมีหลงเหลืออยู่ จะให้มันตาย 100 เปอร์เซ็นต์ มันก็บ่ตายดอกค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำยาหรือว่ายาฆ่าแมลงหรือสารเคมีอิหยังเนาะค่ะเนาะ เฮาใส่แบบธรรมชาติค่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ที่บุ๋มว่าอาการหนัก เบิ่งก็ได้นี่ นี่คือหนักแล้ว หนักคักหนักแน่เด้อ บุ๋มบ่เอาไว้เด้อค่ะ ป๊าด ห่างอาทิตย์หนึ่งละเป็นจั่งซี้ ที่แรกว่าเห็นออกดอกมาหลายก็นึก แก้ไปแล้วเด้ แก้เห็นบ่ ถ้ามันอาการหนักมันแก้บ่ได้ค่ะ ถ้าเฮาแก้บ่ได้อาการแบบนี้คือบ่ต้องเอาไว้เด้อค่ะเด้อ มันจะลามไปต้นอื่นนี่ เห็นบ่ ต้นข้างเคียงกันนี่ก็แตกขึ้นมาใหม่ แตกดอกขึ้นมาใหม่ อันนี้บ่เสียดายเด้อค่ะ บุ๋มเอาเด็ดถิ่มไปเลย หักเอาไปเลยค่ะ บุ๋มบ่เสียดายต้นเดียวนึงเนาะ ถ้ามันลาม มันลามเบิดสวนเลยเด้ นี่ เดี๋ยวบุ๋มสิมาตัด เอาไปถิ่มถังขยะไกลๆ เลยค่ะ อุ้ย นี่ ดอกกะหลายเด้อค่ะ เบิ่งมา หลายมันก็บ่ใหญ่เด้ มันสิหล่นถิ่มเบิด ถึงมันเกิดมาหน่วยมันก็บ่งามเนาะ นี่ บ่เอาไว้ดอก นี่ ลักษณะแบบนี้ เหมือนกันกับแบบต้นนี้ เห็นบ่ เห็นบ่คะ ห่างอาทิตย์สองอาทิตย์ไปเฮ็ดงาน ก็มารดแต่น้ำเนาะ บ่ค่อยได้มาฉีดน้ำมัน เดี๋ยวบุ๋มก็สิมานั่งเด็ดแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เห็นบ่ อาการ เดี๋ยวบุ๋มก็สิได้ตัดออก บุ๋มบ่ได้เอาไว้เด้อนี่ ตัดออกไปเลยค่ะ บางทีมันอาจสิหลงเหลืออยู่มั่ง นี่ล่ะ วิธีกำจัดเพลี้ยบุ๋มก็แบบนี้ล่ะค่ะ เฮาก็สังเกตเบิ่ง ทั้งหมดนี่มันมีอยู่สามสี่กระถางที่ลงเนาะ มันก็มีทั้งแก้ได้แล้วก็แก้บ่ได้ ถ้าอาการหนักมันก็แก้บ่ได้ คือบุ๋มเว้าที่ผ่านมานี่ เนี่ย โดนกิน โดนกินเดี๋ยวก็เป็นเชื้อโรคเชื้อรา เป็นไวรัสไป ถ้าแก้บ่ได้ ถ้าเกิดขึ้นมาก็ยังหยิกอยู่ แสดงว่าไวรัสเข้าแล้วค่ะ ไวรัสเข้าไปในลำต้นของเขาแล้ว <sighs> ต้นนี่แตกขึ้นมาใหม่แฮงตาย้านอันนี้ มันลง นี่แล้วมันสิมาจากต้นนี่ล่ะเนาะ ต้นน้อยๆ เฮาเหลียวบ่ค่อยเห็นปานใดเด้ หันตาบ่ตาดี คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะเด้อค่ะพี่น้อง ยาวแล้ว คลิปยาวแล้วมันสิโหลดช้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ ช่วงนี้บุ๋มกะสิโดนๆเทื่อนึงกะสิไปทักทาย เพราะว่าบุ๋มเฮ็ดงานเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ